ในที่สุดฉันก็ได้งานทำแล้วไม่ตกงานแล้วอะเรา เข้าทำงานก็เหมือนออฟฟิศทั่วไป9 โมงเช้า เลิกงานก็5 โมงเย็นทำงานสบายๆ งานมันหายากต้องรักษาตำแหน่งไว้ให้ได้ ค่ะหัวหน้า อ๋อเข้าใจค่ะ แก้ตรงนั้นนิด แก้ตรงนี้หน่อย เข้าใจแล้วค่ะแต่แก้ให้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แก้งานเสร็จแล้ว เลิกงานพอดี กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่า เอ๊ะ นั่นเสียงโทรศัพท์ไปรับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีค่ะหัวหน้ามีอะไรเหรอคะ งานเก่าใช้ได้แล้ว แต่งานใหม่ช่วยทำหน่อยงานด่วนงานด่วน ค่ะ ค่ะ อ๋อ เข้าใจค่ะ หัวหน้าเจ้านายชอบสั่งงานตอนจะกลับบ้าน เป็นงานด่วนงานด่วน จากเลิก5 โมงเย็นกลายเป็นเลิก4 ทุ่ม5 ทุ่ม เป็นอย่างนี้แทบทุกวันเลย เลิกงาน5 โมงเย็น4:45ก็เอาละดูมา
ลูกน้องคนสวย วันนี้มีงานด่วนต้องการเลย ช่วยทำให้พี่หน่อยนะ ทำเสร็จส่งมาเลยนะเดี๋ยวพี่จะรอ
หัวหน้าคะ นี่6 โมงเย็นแล้วเพิ่งแก้งานเก่าส่งไป งานใหม่เข้ามาเลยเหรอ
อะไรกันเด็กใหม่ทำงานไม่มีความอดทน นี่ก็ยังไม่ผ่านโปรเลยนะ เรื่องมากซะแล้ว
สั่งงานตอนจะกลับบ้านทุกวัน ฉันก็ไม่ไหว
แล้วสรุปจะเอายังไง
ทำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งให้นะ ต้องกล้ำกลืนฝืนทำ งานมันหายากนะ สมัยเนี้ย ใครเจอแบบฉันบ้างบอกที